สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ2 ทุ่มตรงแบบนี้นี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยคืนนี้ได้คุยแน่นอนรีบเปิดตัวดีกว่าเรื่องเยอะต้องถามเยอะอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้จะทุ่มเทเวลาเพราะว่าวันนี้มีทั้งคำถามมีโฟนอินมีทุกอย่างเลยอาจารย์
โอ้ยครบเลยเหรอ
ชายก่อนจะเข้าขออนุญาตคุยกันเรื่องช่องทางติดต่อสื่อสารหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชมชมสดๆอยู่นะครับ True 71 และ 48 ครับถ้าอยากพูดคุยกับอาจารย์สดๆนะครับผ่าน Facebook ก็ไปที่ Facebook ครับ /เสรีดราม่าหรืออยากส่งข้อความมาครับ 4642200 ส่งมาได้ตลอดเวลาในการ on air สดเลยหลายคนบอกว่าชมผ่านออนไลน์ย้อนหลังเข้าไปที่ www.superent.co.th ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายที่นิยมสุดๆนั่นคือจดหมายขึ้นมาหน่อยจดหมายที่รับเลือกตอบในรายการนะครับเดี๋ยวเราจะส่งของที่ระลึกไปให้ นี่คือช่องทางติดต่อสื่อสารมาเปิดประเด็นหน่อยหนึ่งอาจารย์อันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเราคุยกันเองบอกว่าหลังจากคุณสรยุทธ์อาจารย์เขาก็แพ้ภัยไม่รู้ว่าแพ้ภัยจิตใจแพ้ภัยสังคมหรือแพ้ภัยอันนี้แล้วแต่ไม่ก้าวล่วงก็มีคนถามว่าเอ๊ะพอเขาไม่อยู่เนี่ยทั้งเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเด่นเย็นนี้เนี่ยเรตติ้งมันตกหรือเปล่าก๊อฟก็เลยไปจับเรตติ้งมาเล่าอาจจะให้อาจารย์ฟังช่วงเขาอยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 2.1 2.2 แต่ช่วงเนี้ยพอไม่มีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.5 1.7 นะครับก็เลยถามเอ๊ะลองมาดูว่าถ้าเรตติ้งตกระดับนี้และไม่มีท่าทีจะขยับขึ้นเนี่ยมันก็บอกได้ว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยเขามีผลต่อการเสพข่าวของคนไทยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่แน่นอน
นะฮะ
เพราะว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลแทบทุกโรงพยาบาล
ครับ
เกือบ 100% ก็จะเปิดช่องนี้
อ่าฮะ อืม
นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเราเดินทางตอนเช้าๆ
ครับ
แล้วก็ไป แวะทานอาหาร
ครับ
ร้านอาหารริมทางทั้งหลายอย่างแม้แต่ที่มอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับก็เปิดสรยุทธ์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคนที่ชอบดูเขาที่ติดตามเขาก็มีเยอะ
ครับ
นะคะ ทีนี้เมื่อไม่มีเขาแล้วเนี่ย <coughs> มันก็อยู่ตรงที่ว่าแล้วคนที่มาแทนทั้งหลายเนี่ย ได้ทำให้ลีลาของเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยน่าสนุกเหมือนอย่างเขาหรือเปล่านะคะอันนี้ก็อาจจะทำว่าไม่สนุกก็ไปแต่มันก็มีอีกสาเหตุหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่า บางคนเนี่ย <coughs> ไม่ว่าจะสนุกหรือไม่สนุกก็ตาม
ครับ
จะไม่ขอสนับสนุนรายการนี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นการที่เรตติ้งตกมันจะมาจาก2สาเหตุ
สายที่หนึ่งก็คือตัวสรยุทธ์ที่หายไปเนี่ยแหละ
คือไม่สนุกเท่ากับที่สรยุทธ์อยู่กับอันที่สองคือไม่ขอสนับสนุนรายการนี้อีกต่อไปค่ะ
ฮะ การที่สอง ก็เรียกว่าคนหนึ่งคนก็มีผลเหมือนกันเอางี้คุณผู้ชมเข้าใจว่าตอนเช้าส่วนใหญ่เราก็เสพข่าวมันเปิดทีวีทิ้งแล้วฟังเรื่องได้ลองดูช่องอื่นๆเนี่ยมีเยอะโดยเฉพาะ News One ของเราเวลาเดียวกันเลยคุณผู้ชมลองเปิดดูข่าวอัดแน่นเหมือนกันดังนั้นเรารู้สึกว่าลองสำหรับก๊อฟเนี่ยอาจารย์ก๊อฟจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือไม่อยากให้รายการใดรายการหนึ่งในช่วงเช้ามันมาดึงความคิดของเรา
คือถ้าเป็นของ News One เนี่ยถ้าเป็นPSI ก็211
ง่ายๆลองดูคืออย่างนี้ที่เอามาถามคือแค่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่สังคมคุยกันนิดนึงแล้วก็มาคุยก็เลยถามอาจารย์อันนี้เรื่องของก๊อฟมาดูดีกว่าตอนนี้คุณผู้ชมว่าทีมงานเนี่ยนะครับเขาเตรียมประเด็นดราม่าอื่นๆนอกจากเรื่องนี้มีอะไรบ้างไปชม
ค่ะ
VTR กันครับเชิญครับ
ชาวพันทิปแชร์ภาพกองขยะที่สวิสสุดอายเพื่อนถามของไทยใช่ไหม ขายขี้หน้าชาวพันทิปแชร์ภาพทัวร์ไทยทิ้งขยะเป็นที่ระลึกซัดไม่ต่างจากทัวร์จีนด้านบริษัททัวร์แถไม่รู้เหตุขยะเกลื่อนชี้แจงคนขับรถวางจุดทิ้งจอขอตรวจกล้องวงจรปิด เทศกิจทำงานนอกพื้นที่จับปรับชายต่างชาติทิ้งขยะสนามหลวง
ผมถามว่าคุณเป็นใครคุณมาเอาตังค์เขาเดี๋ยวคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรสายเทศกิจเนี่ยมาเอาตังค์เขาได้ไงเนี่ย
ประจานโจรในเครื่องแบบชาวบ้านสุดทนถ่ายคลิปเทศกิจเขตปทุมวันหากินนอกพื้นที่ไถเงินต่างชาติอ้างค่าปรับทิ้งขยะเขตสนามหลวงก่อนชิ่งหนี ทารุณหรือไม่ชาวบ้านบุกรถตู้หลวงตาใช้หมาลากรถพบหมาอาการน่าเป็นห่วง หลวงตาลั่นสิทธิ์ของกูหลังชาวบ้านแจ้งจับเหตุใช้หมาลากรถบิณฑบาตจนป่วยด้านตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาเผยหลักฐานไม่เพียงพอฝากปศุสัตว์8ริ้วแจงหมาสมบูรณ์ดี จี้ตำรวจตามเสี่ยรถเบนซ์ซิ่งชนฟอร์ดไฟคลอกดับ2ศพ เปิดคลิปนาทีเบนซ์พุ่งชนฟอร์ดสังคมจับตาหวั่นคดีเงียบหลังเสี่ยเบนซ์ทำแสบปฏิเสธตรวจแอลกอฮอล์ขุดประวัติซิ่งแล้วชนมาแล้วกว่า5ราย หลักสูตรสอนจีบวิชาแบบนี้ก็มีด้วย
ระหว่าง Gen X กับ Gen Y เนี่ยพอเราเป็นคนละ Gen กันเนี่ยมันมี gap เรียกว่า gap ระยะห่าง
ฮือฮาจุฬาเปิดหลักสูตรวิชาจีบชาวเน็ตขานรับได้เวลาสละคานด้านอาจารย์ประจำวิชาเผยสร้างทักษะเข้าสังคมหวังแก้ปัญหาชีวิตคู่
คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้หลากหลายจริงๆนะครับได้ดู VTR ประเด็นที่เราจะคุยกันแล้วนะครับลองส่งความคิดเห็นมาก็ได้นะครับ 4642200 ร่วมกันพูดคุยกับอาจารย์กับก๊อฟไปนะครับเรื่องแรกเข้ากับอาจารย์มากเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็เดินทางท่องเที่ยวเสมอไปเองไปกับทัวร์ไปมาหมดแล้วเมื่อกี้เราให้ดูมันจะเป็นภาพครับเขาบอกว่าเป็นภาพในกระทู้พันทิปบอกคุณเป็นนักท่องเที่ยวไทยจากบริษัทอะไรคือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมมันเป็นภาพแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งแล้วมันก็จะมีกล่องใครไปกับทัวร์เนี่ยจะรู้ว่าพวกทัวร์เขาจะเอาใจลูกทัวร์เช่นเขาก็จะเตรียมน้ำพริกไปเตรียมนู้นเตรียมนี้ไปเพื่อให้เราทานภาพที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่
อือฮึ
เป็นเศษขยะเป็นหมูข้าวเหนียวหมูยี่ห้อหนึ่งเนี่ยอาจารย์ใครที่ลงไปดมไอ้น้ำตกตรงเนี้ยก็จะต้องเห็นอันนี้หมดตอนนี้พอระบุว่าอุตส่าห์ขนไปกินไกลแต่ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมทิ้งไว้โชว์ที่มาของตนเองเพื่อนต่างชาติมาถามว่ากล่องนี้มันเป็นภาษาไทยใช่ไหมคนโพสต์บอกรู้สึกอายหลังจากนี้นะครับพอฮือฮาไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยบริษัททัวร์ก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ชี้แจงผ่าน Facebook ว่ายังไงรู้ไหมครับขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหัวหน้าทัวร์ได้จัดเก็บกล่องที่ลูกค้ารับประทานหมดแล้วแล้วก็เอาไปวางอยู่บนรถแล้วก่อนจะเดินทางเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพนักงานขับรถนำกล่องไปทิ้งบริเวณจุดที่เป็นที่ทิ้งถังขยะแต่ไม่แน่ใจทำไมถึงกระจัดกระจายเอาอาจารย์ยังไงดี
เอาอย่างนี้
ครับ
นะคะ นั่นคือคำชี้แจง แต่ในคำชี้แจงเนี่ยต้องอยู่ที่ว่า ชาวโซเชียลเนี่ยจะตามไหม
ครับ
เพราะว่าณเวลานี้เนี่ย ความผิดมันถูกโยนไปที่คนขับรถ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็คือหมายความว่าเก็บเรียบร้อยให้คนขับรถเอาไปทิ้ง
อืม ครับ
แล้วคนขับรถไปทิ้งยังไงเนี่ยขอดูกล้องวงจรปิด
อ่า
นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดทิ้งเรียบร้อยมันกระจัดกระจายได้อย่างไร มันอยู่ตรงที่ว่า ชาวโซเชียลมีเดียจะตามไหม
อ่า
ถ้าไม่ตาม ยอมรับคำชี้แจงดังกล่าว
ครับ
แล้วไม่ได้ตามว่าตกลง
ตรงทิ้งหรือโยนความผิดให้คนขับรถกันแน่
เขา คือตกลงเนี่ยภาพวงจรปิดเป็นยังไง
ครับ อ่า
คนขับรถเอาไปทิ้งยังไง เขาทิ้งถูกต้องใส่ถังขยะ
อืม
แล้วมันเกิดหมามาคุ้ยหรืออะไร
อืม สวิตเนาะไม่ใช่เมืองไทยนะหมาคงไม่เยอะมาก
ก็ไม่รู้แต่ถ้าโพสต์กันอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ปล่อยไปหลังจากที่เขาแถลงเรียบร้อยก็จบ
อาจารย์แนะนำว่ายังไงก็ตามควรจะแบบดูหน่อยว่าจริงๆแล้วประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศที่เขา civilization สูงกว่าเราเนี่ยเขาน่าจะมีกล้องให้เราจับได้
คือจะมีคน อาจจะพูดว่าคนไทยลืมง่ายเพราะฉะนั้นอย่าไปฟื้นฝ่ายหาตะเข็บก็คือแถลงไปแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เวลาแถลงตอนนี้เนี่ยคนขับรถก็อยู่สวิสอะนะ
ใช่เขาไม่รู้จะพูดยังไงเขาไม่รู้เรื่องด้วย
แล้วก็เขาอ่านไทยออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความผิดมันถูกโบยไปที่เขาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะตอบโต้อย่างไร
อืม
อันนี้นะ สมมติว่ามีคนไทยในสวิสนะคะได้ดูตรงนี้
ครับผม อือฮึ
แล้วสามารถสืบทราบได้ว่าคนขับรถนั้น เป็นใคร
เป็นใคร
ลองไปสัมภาษณ์เขาสิ
ช่วยกันหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณพูดไม่จริงเนี่ยกำลังจะถามต่อว่าเวลาแบบนี้บริษัททัวร์อย่างเงี้ยอาจารย์ถือว่าเสียหายไหมมันเป็นเรื่องภาพลักษณ์
แน่นอนบริษัททัวร์เสียหายก็เหมือนอย่างเวลาที่คนจีนไปทำอะไรไม่ดีพี่ก็เคยพูดบอกว่า
ครับ นี่แหละกำลังจะพูดเลย
ไกด์เคยพูดย้ำไหมว่าเมื่อลงไปแล้วทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะย้ำหรือเปล่า
ทำอะไรไม่ได้
งั้นตรงนี้เนี่ยการที่ทิ้งขยะแบบนี้เนี่ยนะสมมุติว่าเราไม่ได้ทิ้งเองก็จบไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราทิ้งเนี่ยถามว่าไกด์ย้ำไหม ว่าอย่าทิ้งอย่างนั้นอย่าทิ้งอย่างนี้อันนี้อยู่ที่ไกด์ว่าหรือเปล่านะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะโทษบริษัทนำเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้
แต่ทิ้ง เนาะ
ก็ต้องดูด้วยว่าบริษัทที่ ได้ให้ incentive แก่พนักงานในการที่จะไปครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ได้ดูแลได้อะไรยังไง
ครบถ้วนไหมเนาะ
นะคะครบถ้วนไหมมีการให้บริฟอะไรกันยังไงหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราเป็นคนไทย
ใช่
พี่เคยพูดตลอดเวลานะกอล์ฟ เราไม่สามารถเขียนชื่อเราโดยไม่มีคอมมา
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเสรีวงศ์ทางคอมมาคนไทย นะคะ
เขาก็ด่าภาพรวมล่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่ง
เนาะเอางี้เรื่องนี้จะให้เข้าใจง่ายขึ้นคุณผู้ชมเวลาเราดูคลิปที่เขาบอกว่าคนจีนทำไม่ดีอย่างนั้นคนจีนทำไม่ดีอย่างนี้มันคล้ายกัน
ดูตัวเราบ้าง
ใช่ตอนนี้คนที่นู่นก็จะด่าว่านี่ไงคนไทยไม่มีความรับผิดชอบทิ้งเรี่ยราดดังนั้นไปเที่ยวที่ไหนเอาความรับผิดชอบเอาชื่อเสียงคนไทยเนี่ยติดตัวไปด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่พี่เชื่อว่าตอนนี้
ครับ
ทั้งบริษัททัวร์และบริษัทประกันที่ พาคนไป
ครับ
เขากำลังมีความหวังรอว่าคนไทยจะไม่ตามเรื่อง
ใช่ไหมพอเรื่องมันจะได้จบเพราะจริงๆก็เหมือนกับก็ได้เคลียร์แล้วเบาๆแล้วก็คุณผู้ชมต้อง
ก็ชี้แจงไปแล้วไง
ใช่คุณผู้ชมต้องรู้
ว่าเก็บเรียบร้อยเอาไปทิ้งนะคะแต่หลังจากทิ้งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เนี่ยเขาก็จะพูดแบบนี้นี่พอพูดแล้วถ้าคนไทยเชื่อ
ไปโทษคนขับ ใช่ ก็จบ
จบไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะก็เป็นอันว่าไม่ได้ไปทำอะไรเสียหาย
ใช่เขาทิ้งแล้วไอ้คนขับรถน่ะทิ้งไม่ดีเอง
นะ คนขับรถมันทิ้งไม่ดีหรือมีใครมาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นแบบนี้
เนาะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะให้คนไทยเรามีความระมัดระวัง แล้วก็ไม่อยากทำอย่างนี้อีกลองตามดูสิคะ
เนาะคุณผู้ชมช่วยกันตามหน่อยย้ำหน่อยนะครับว่าใครที่ชมเราผ่าน เว็บไซต์อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ลองตามดูส่วนผู้ชมที่ชมสดๆอยู่นะครับวันนี้ย้ำอีกนิดนึง SMS นะครับ 4642200 หรือ Facebook ก็ได้ /เสรีดราม่าส่งเข้ามาเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดเบรกหน้ามาจะถามกันสักครู่เดียวครับ